สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ สิ่งที่อนุทินต้องรู้ ปัจจุบันนางฟ้าสุปจีคือทรัพย์สมบัติของดุสิตธานีที่คนไทยเขารู้กันทั้งประเทศ และเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีมูลค่ามหาศาลต่อแผ่นดินไทยและพรรคการเมืองอีกหลายพรรคที่ต้องการเธอไปครอบครอง จะเชื่อได้ยังไงว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคุณนางฟ้าสุปจีสุดที่รักของผมและอีกหลายคนในประเทศไทยจะยังเสียสละมาทำงานให้พรรคภูมิใจไทยต่อไป และเชื่อมั่นได้ยังไงว่าจะไม่มีพรรคการเมืองไหนจะไม่ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อดึงตัวเธอมาจากดุสิตธานีมาทำงานให้กับพรรคการเมืองใหญ่ที่มีเงินทุนมากมายมหาศาลได้ หรือจะไม่เชื่อได้ยังไงว่าคุณสุปจีอาจวางมือทางการเมืองลงหลังอนุทินประกาศยุบสภา ความเป็นไปได้มีทั้งหมดและเมื่อหมดจากคุณนางฟ้าสุปจีแล้วนักการเมืองทั้งหมดก็ดูด้อยค่าไปในทันที และหากคุณนางฟ้าสุปจีประกาศวางมือทางการเมืองลงพรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินก็จะด้อยค่าไร้ราคาลงในทันทีเช่นกัน และตราบใดที่อนุทินยังไม่รีบสร้างผลงานยึดเอาพื้นที่ของไทยจากเขมรกลับคืนมาไม่ได้ ภูมิใจไทยก็แค่ขยะตัวประกอบของการเมืองเท่านั้น มีอะไรที่ผิดไปจากนี้ไหม การเดินเกมผิดชีวิตของหนูอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล การชิงยุบสภาอนุทินอาจมองว่าการยิงปืนนัดเดียวอาจได้นกทั้งฝูงคือกระแสพรรคมาแรง แต่นั่นอาจหมายถึงบทบาทของคุณสุปจีคนเดียวแต่อย่าลืมว่าคุณสุปจีคือสมบัติส่วนตัวของดุสิตธานี แค่ให้อนุทินยืมมาใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ในขณะที่จุดบกพร่องของพรรคภูมิใจไทยยังมีรอยโหว่ขนาดใหญ่อยู่ นั่นก็คือบทบาทของกระทรวงต่างประเทศกับกระทรวงกลาโหม และการบริหารงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานของสสในพรรคทั้งหมด แม้ในใจของอนุทินจะเชื่อมั่นว่า หากตนเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบ จะสามารถสั่งการต่องานที่รับผิดชอบได้มีประสิทธิภาพมากกว่าคู่แข่งที่ผ่านมาก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้การันตีว่า พรรคภูมิใจไทยจะได้สสเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเขต แต่อย่าลืมว่า สสในสภาต้องมีห้าร้อยที่นั่ง แม้จะดูดพรรคคู่แข่งเข้ามาจำนวนมากก็ตาม เพราะอย่าลืมว่าเพื่อไทยยังมีพรรคเล็กพรรคน้อยอยู่ภายใต้อาณัติอยู่อีกในหลายเขต และดูเหมือนว่าความนิยมของพรรคใหญ่จะสู้พรรคเล็กๆที่เข้าถึงประชาชนได้ดีกว่า และยังมีพรรคที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นอีกมากมาย รวมไปถึงพรรคเก่าๆที่ยังมีฐานคะแนนที่มั่นคงอีกในหลายเขต อย่าประมาทกระแสตีกลับ แม้ว่ากระทรวงพาณิชย์ของคุณสุปจีจะโดดเด่นมาก แต่ความเป็นจริงแล้วกระแสความนิยมมาแรงของประชาชนก็คือ อยากเห็นความเด็ดขาดของผู้นำและความมั่นคงของประเทศชาติ ต่อกรณีข้อพิพาทกับเขมรที่ทุกพรรคการเมืองไม่เคยทำได้ และแน่นอนว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่ยังคงได้พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิมที่ไม่มีเสถียรภาพและความสามารถของภูมิใจไทยเต็มที่ก็ได้แต่เพียงแค่จำนวนของสสที่ขึ้นมาใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่ถ้าหากนายอนุทินจะทำให้พรรคภูมิใจไทยก้าวขึ้นมาโดดเด่นได้ในชั่วข้ามคืน ต้องเร่งรีบกระทำก่อนที่จะยุบสภาก็คือ หนึ่ง ต้องทำให้ไทยได้ดินแดนทั้งหมดกลับคืนมาจากเขมรด้วยการเปิดไฟเขียวให้กองทัพไทยถล่มฐานทัพเขมรให้สิ้นซาก และต้องมีมาตรการตอบโต้เขมรอย่างหนัก หากเขมรมีการจงใจยิงอาวุธเข้ามาใส่บ้านเรือนของประชาชนผู้บริสุทธิ์ในฝั่งไทย สอง ต้องรีบเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกลาโหมกับกระทรวงต่างประเทศให้ทำงานสอดคล้องกับกองทัพไทยและนโยบายของนายกรัฐมนตรี สาม ต้องคืนเขากระโดงให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย หากทำสามข้อนี้ไม่ได้การจับตั้งขั้วรัฐบาลก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ที่ซ้ำซากเหมือนเดิม และขอย้ำสุดท้ายว่าคนที่รู้ใจผมไปทุกเรื่องก็คือคุณนางฟ้าสุปจีนี่แหละ เขียนเสนอไปหลายเรื่องนักการเมืองทุยๆไม่รู้เรื่องสักคน แต่พอมีนางฟ้าจุติมาข้อมูลที่ผมนำเสนอไปทุกเรื่องเธอเก็บได้เรียบมุดทั้งหมด ต่อไปเราคงจะได้เห็นแพลตฟอร์มของกระทรวงพาณิชย์ที่จะช่วยเหลือคนในประเทศชาติได้แบบครบวงจร และประเทศไทยในอนาคตไม่มีความจำเป็นเลยที่จะพึ่งพาประเทศมหาอำนาจโลก ถ้าประเทศไทยยังมีคนชื่อสุปจีนั่งคุมกระทรวงพาณิชย์ไปแบบยาวๆหลังจากโพสต์นี้เสร็จสิ้นลงก็ถึงเวลาที่ผมจะกลับไปพัฒนาสกัดเอาสารพิเศษจากพืชเพื่อนำมาทดแทนยาปฏิชีวนะที่ปัจจุบันโรคแบคทีเรียดื้อยาได้ฆ่าชีวิตผู้คนทะลุไปจะแตะหกร้อยล้านคนต่อปีกันแล้ว และอีกไม่นานคาดว่าองค์การอาหารและยาจะประกาศให้เลิกใช้ยาพาราเซตามอลกับยาประเภทรักษาอาการอักเสบที่เป็นแคปซูลฆ่าเชื้อที่ต้องกินติดต่อกันให้ครบโดสเพราะทั้งหมดอาจส่งผลต่อการเกิดโรคแบคทีเรียดื้อยาได้ แล้วเจอกันนะครับสมาชิกกลุ่มขอผืนดินเกษตรให้พวกเรา เดชา นฤนาถ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ